ใครจะรู้ว่าแบรนด์ไก่ทอดชื่อดังระดับโลกอย่าง เคเอฟซี นั้นเกิดจากไอเดียของชายสูงอายุคนหนึ่งที่ชื่อว่าผู้พันแซนเดอร์ครับ หรือฮาร์ตแลนด์แซนเดอร์ ภาพจำของลุงหนวดเคราขาวครับ สวมชุดสูทสีขาวคงติดตาหลายๆคน แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ครับ ผู้พันแซนเดอร์ต้องผ่านอะไรมาเยอะทีเดียว หลายคนคงคิดว่าการเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุน้อยๆนั้นจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า แต่ผู้พันแซนเดอร์กลับพิสูจน์ให้เห็นว่าความคิดนี้ไม่จริงเสมอไปครับ เพราะเขานั้นได้สร้างอาณาจักรไก่ทอดในช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบห้า ปี และนี่แหละครับที่เรียกว่าวัยทองในฉบับของผู้ประกอบการตัวจริง นอกจากนี้เรื่องฐานะก็ยังไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการประสบความสำเร็จเสมอไป เพราะผู้พันแซนเดอร์นั้นเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจน ต้องออกไปทำงานหาเลี้ยงชีพตั้งแต่อายุยังน้อย และผ่านงานมาอย่างหลากหลายอาชีพ ก่อนที่จะมาค้นพบสูตรไก่ทอดสุดอร่อยที่เป็นจุดเริ่มต้นของ เคเอฟซี พบกับเรื่องราวในวันนี้ครับ ไอดอลนักสู้ประวัติลับ เค เอฟ ซี ครับผม ผู้พันแซนเดอร์ครับเกิดในครอบครัวที่ยากจนมาตั้งแต่เด็ก ผู้พันแซนเดอร์เองต้องช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวมาตั้งแต่ยังเล็กๆครับ การทำอาหารเลี้ยงน้องๆจึงเป็นเหมือนภารกิจประจำวันของเขาครับ และด้วยฝีมือการทำอาหารที่เป็นธรรมชาติทำให้หนุ่มน้อยแซนเดอร์ครับคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดทำอาหารประจำหมู่บ้านครับมาตั้งแต่เด็กเลยทีเดียว แต่ชีวิตของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่ออายุ สิบสอง ปี พ่อของเขาได้เสียชีวิตลงครับ และคุณแม่เองก็ได้แต่งงานใหม่ แทนที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น เขากลับต้องเผชิญหน้ากับความรุนแรงจากพ่อเลี้ยง จนสุดท้ายครับเขาทนไม่ไหวต้องหนีออกจากบ้านไปอยู่กับลุงที่รัฐอลาบามาครับ หลังจากนั้นครับผู้พันแซนเดอร์ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด เขาทำงานสารพัดอย่างครับ ทั้งขายยาง ขายประกัน ขับเรือเฟอร์รี่ เปิดโรงงานผลิตตะเกียง หรือแม้แต่ทำปั๊มน้ำมันครับ และร้านอาหารครับ แต่ดูเหมือนโชคชะตาก็ยังไม่เข้าข้างเขาสักทีครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยสักอย่าง และแล้วในวัยเพียง สิบห้า ปีด้วยความที่อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆครับ เขาจึงตัดสินใจปลอมแปลงเอกสารเพื่อจะเข้าร่วมกองทัพครับ แต่ทำได้เพียง สี่ เดือน เขาก็ต้องโดนไล่ออกมาจากกองทัพครับ เขามีแต่หนีทหารครับ แต่คุณลุงเล่นแบบอยากเป็นทหารมาก และเมื่ออายุ สิบแปด ปีครับ ผู้พันแซนเดอร์ได้แต่งงานและมีครอบครัวครับ แต่ชีวิตคู่ของเขาก็ไม่ราบรื่นครับ ภรรยาของเขาทนไม่ไหวกับชีวิตที่ยากลำบากและความไม่ประสบความสำเร็จของสามี จึงตัดสินใจพาลูกน้อยหนีไปครับ ทำให้ผู้พันของเราเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากครับ และผิดหวังในตัวเองครับ เขาดาวแบบสุดขีดเลยนะครับ หลังจากที่ภรรยาได้ทิ้งเขาไปครับ ผู้พันแซนเดอร์ก็หวนกลับมาคิดถึงตัวเองครับ สิ่งที่ตัวเองถนัดนั้นคืออะไร จนเขาปิ๊งขึ้นมาในหัวครับ ว่า นั่นคือการทำอาหารครับ เขาจึงตัดสินใจไปสมัครงานเป็นพนักงานล้างจานครับ และเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อหาเลี้ยงชีพไปพลางๆครับ แล้วก็แอบฝึกฝนวิธีการของเขาไปด้วย แม้ว่าจะพยายามง้อขอคืนดีกับภรรยาอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จครับ ผู้พันแซนเดอร์ถึงกับเคยคิดนะครับว่าจะลักพาตัวภรรยาและลูกกลับมาอยู่ด้วยกันเลยทีเดียวครับ แต่โชคก็ยังเข้าข้างเขาครับ เขาไม่ได้ลงมือวิธีการที่น่ากลัวแบบนั้นครับ เมื่อสุดท้ายครับเขาได้สามารถเกลี้ยกล่อมภรรยากับลูกกลับมาคืนดีกันได้สำเร็จครับ และทั้งครอบครัวก็ได้ร่วมกันทำงานในร้านกาแฟแห่งหนึ่งครับทำอาหารและล้างจานไปด้วยกัน จนกระทั่งวัยเกษียณอายุ หกสิบห้า ปี เมื่อเกษียณอายุ หกสิบห้า ปีครับ ผู้พันแซนเดอร์จะได้รับเช็คเงินบำนาญเพียง หนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์จากรัฐบาลครับ ความรู้สึกผิดหวังและสิ้นหวังครอบงำจิตใจ เขาคิดว่าชีวิตของตนนั้นได้ล้มเหลวลงแล้ว และการพึ่งพารัฐบาลก็เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้สำหรับตัวเขานะครับ ผู้พันแซนเดอร์จึงตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเองลงด้วยการเขียนคำสั่งเสียใส่ในกระดาษครับ ก่อนที่เขาจะจบชีวิตตัวเองลงในสวนหลังบ้านของเขานั้น ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นครับ มีความคิดความคิดหนึ่งครับผุดขึ้นมาในหัวของเขาครับ แทนที่จะเป็นความสิ้นหวังครับ แต่กลับเป็นผู้พันแซนเดอร์นั้นหันมาใช้ความสามารถด้านการทำอาหารที่สั่งสมมาทั้งหมดตลอดชีวิตให้เป็นประโยชน์ครับ เขาตัดสินใจที่จะสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ด้วยความหวังและความมุ่งมั่นครับ ในวันนั้นเองครับผู้พันแซนเดอร์เดินไปยังธนาคารครับ และขอยืมเงิน แปดสิบเจ็ด ดอลลาร์เพื่อนำไปซื้อกล่องเปล่าและไก่สด จากนั้นเขาก็กลับมาที่บ้านครับ และเริ่มปรุงไก่ทอดด้วยสูตรพิเศษที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของผู้พันแซนเดอร์ก็ว่าได้ครับ และเป็นจุดกำเนิดของธุรกิจอาหารชื่อดังระดับโลกในเวลาต่อมาคุณลองจินตนาการถึงชายชราที่มีหนวดเคราและสูทสีขาวสิครับ เดินข้ามรัฐในสหรัฐอเมริกาด้วยรถยนต์คันเก่าๆ พร้อมกับกระเป๋าใบเก่าที่บรรจุสูตรลับสุดยอดของเขาไว้ นั่นคือผู้พันแซนเดอร์ครับ ผู้ก่อตั้งร้านไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่โด่งดังไปทั่วโลก และในส่วนนี้ครับก็จะมาเล่าชีวประวัติส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องราวของผู้พันแซนเดอร์ครับ ก่อนที่ไก่ทอดกรอบสีทองนั้นจะกลายเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนครับ ผู้พันแซนเดอร์ต้องเผชิญกับการถูกปฏิเสธถึง หนึ่งพันเก้า ครั้งครับ ในการนำสูตรไก่ทอดของเขานั้นไปนำเสนอกับบรรดาพ่อครัวหรือร้านอาหารต่างๆครับ ดูเขาก็เป็นคนจำเหมือนกันนะครับ จดไว้ตั้ง หนึ่งพัน กว่าครั้งเลย ด้วยความมุ่งมั่นและความไม่ย่อท้อครับ ในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จในการเปิดร้านไก่ทอดสาขาแรกที่รัฐเคนตักกี้ครับ สูตรลับเฉพาะของผู้พันแซนเดอร์นั้นประกอบด้วยสมุนไพรและเครื่องเทศกว่า สิบเอ็ด ชนิด ทำให้ไก่ทอด เค เอฟ ซี นั้นมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และแตกต่างจากไก่ทอดทั่วไป กระบวนการผลิตที่ได้ มาตรฐานทุกขั้นตอนทำให้ไก่ทอด เคเอฟซี นั้นได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในสหรัฐอเมริกา จนผู้พันแซนเดอร์ครับตัดสินใจจะขยายธุรกิจโดยการขายแฟรนไชส์โดยที่เขานั้นเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ พร้อมกับสูตรลับและสอนวิธีทอดไก่ให้กับผู้ที่สนใจด้วยตัวเองด้วยครับ ผู้พันแซนเดอร์นั้นจะนั่งสังเกตลูกค้าภายในร้านของร้านที่เขาเปิดเป็นแฟรนไชส์เพื่อดูว่าเขานั้นชอบรสชาติไก่ทอดของเขาหรือไม่ และปรับปรุงสูตรและวิธีการปรุงให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอครับโดยความสำเร็จอย่างต่อเนื่องธุรกิจแฟรนไชส์ เคเอฟซี เติบโตอย่างรวดเร็วครับ และขยายไปทั่วโลก จนกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์อาหารจานด่วนที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน เรื่องราวของผู้พันแซนเดอร์นั้นสอนให้เห็นว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้มาง่ายๆครับ แต่เกิดจากความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อ ความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อผู้พันแซนเดอร์อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เขาตัดสินใจขายกิจการไก่ทอดสุดโปรดของเขาให้กับนักธุรกิจชาวเคนตักกี้ สอง คนครับ คนแรกคือคุณจอห์น ไวบาวจูเนียร์และคุณแจ็คเมสซีครับ ด้วยราคา สอง ล้านดอลลาร์ครับ พร้อมกับรับเงินปีละ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ เพื่อเป็นค่าตอบแทนครับ และที่สำคัญกว่านั้นครับ ผู้พันยังได้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของแบรนด์ เคเอฟซี ครับ ด้วยใบหน้าที่คุ้นเคยปรากฏในโฆษณาหรือสื่อต่างๆ ทั่วประเทศที่เราเคยเห็นกันครับ จากนั้นครับ เคเอฟซี ก็เติบโตมาอย่างรวดเร็วและกลายเป็นบริษัทมหาชนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับ แต่ด้วยความสุขของผู้พันก็อยู่ได้ไม่นานครับ เขาได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับ และจากโรคนี้ไปด้วยโรคปอดบวมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ขณะที่อายุ เก้าสิบ ปีครับ ถือว่าอายุยืนพอสมควรเลยครับ ร่างของเขาถูกฝังไว้ในสุสานเครปฮิลในรัฐเคนตักกี้ครับ แม้ว่าผู้พันจะจากไปแล้วครับ แต่ตำนานความอร่อยของไก่ทอดก็ยังคงอยู่ต่อไป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ บริษัทเป๊ปซี่ครับ ยักษ์ใหญ่แห่งวงการเครื่องดื่มครับ เข้ามาซื้อกิจการ เคเอฟซี ด้วยมูลค่ากว่า แปดร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ครับ และเปลี่ยนชื่อเป็น เคเอฟซี อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ ต่อมาในปี สองพันสอง ครับ เคเอฟซี ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Yum Brands ครับ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของบริษัทพิซซ่าและทาโก้เบลครับ ซึ่งประวัติในส่วนนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ทำให้ เคเอฟซี กลายเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มบริษัทอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก แม้เส้นทางสู่ความสำเร็จของผู้พันแซนเดอร์นั้นจะดูราบรื่นเมื่อมองย้อนกลับไปนะครับ แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นก็เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายครับ อย่างที่ผมได้เล่าไปครับ เขาต้องเผชิญหน้ากับการปฏิเสธกว่า หนึ่งพันเก้า ครั้งครับ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จและกลายเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์นี้ครับ ผู้พันแซนเดอร์เองก็ยังเป็นตัวอย่างของการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคทำงานหนัก และทุ่มเทเพื่อกิจการจนวาระสุดท้ายครับ นอกจากความมุ่งมั่นแล้ว ผู้พันแซนเดอร์ก็ยังมีแนวคิดการทำธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะในความเชื่อในเรื่องของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเท่าเทียม และการควบคุมคุณภาพของอาหารครับ และที่สำคัญเลยครับ จิตวิญญาณของนักสู้ครับ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญนำไปสู่ความสำเร็จของ เคเอฟซี ครับ และทำให้แบรนด์นี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกและอย่างที่ผมบอกไปครับว่าคุณ แซนเดอร์นั้นมีจิตวิญญาณของนักสู้ครับ เอ่อ ทุกคนคงคิดว่ามันเป็นแบบว่าไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก แล้วก็เหมือนมุ่งมั่นแล้วจะทำให้สำเร็จใช่ไหมครับ แต่จิตวิญญาณนักสู้ที่ผมหมายถึงนี่หมายถึงสู้กับคนจริงๆอะครับ ในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ครับ เมืองคอร์วิน รัฐเคนตักกี้ครับ คุณแซนเดอร์ครับได้เปิดปั๊มน้ำมันเล็กๆของตัวเองครับ เอ่อ ย้อนไปถึงช่วงที่ก่อตั้งธุรกิจแรกๆนะครับทว่าในการทำธุรกิจในช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ครับ กลับต้องมาเผชิญกับคู่แข่งรายใหญ่คือแมตต์สจวตครับ เจ้าของปั๊มน้ำมันใกล้เคียงครับ ความขัดแย้งนั้นเริ่มทวีคูณมากยิ่งขึ้นเมื่อสจวตไม่หยุดที่จะทำลายป้ายโฆษณาของคุณแซนเดอร์ครับ ซึ่งถ้ามันแค่ครั้งสองครั้งมันก็จะดูเป็นการแกล้งกันเล่นๆแล้วก็จบกันไปใช่ไหมครับ แต่นี่คือเขาทำเป็นเดือนๆเลยครับ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนแบบส่งผลกระทบให้รายได้ของแซนเดอร์นั้นตกต่ำอย่างหนักครับและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดถึงขีดสุดครับ เมื่อสจวตทำลายป้ายโฆษณาของคุณแซนเดอร์อีกครั้งครับ แซนเดอร์จึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับสจวตครับ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของปั๊มเชลครับ แต่การเจรจาจบลงด้วยความรุนแรงครับ เมื่อสจวตนะครับ ควักปืนออกมายิงโรเบิร์ตกิฟสันครับ เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของแซนเดอร์ครับ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ช่วยเหลือคุณแซนเดอร์มาตลอด คุณแซนเดอร์ครับจำเป็นต้องควักปืนออกมาและยิงโต้ตอบเพื่อป้องกันตัวครับทำให้คุณสจวตนั้นได้รับบาดเจ็บ ผลจากเหตุการณ์ครั้งนั้นสจวตถูกจับกุมและตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมครับ ในขณะที่คุณแซนเดอร์นั้นไม่ได้รับการตั้งข้อหาใดๆเลยครับ เหตุการณ์อันน่าเศร้าครั้งนี้กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตของคุณแซนเดอร์ครับ ทำให้เขากล้าที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรค และมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ธุรกิจของตัวเองต่อไปครับ จนในที่สุดก็เป็นธุรกิจไก่ทอดอันโด่งดังที่เรารู้จักกันไปทั่วโลกครับ สิ่งที่สำคัญของหลักการของผู้พันแซนเดอร์นั้น มันมีอยู่หลายส่วนครับ ถ้าผมถอดออกมาก็น่าจะเป็นความเท่าเทียมคือหัวใจหลักครับ ผู้พันแซนเดอร์นั้นปฏิบัติทุกคนเหมือนครอบครัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือลูกค้าคนสำคัญ เขานั้นได้มักกล่าวถึงว่าทุกคนล้วนแต่ต้องการอาหารอร่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือคนขับรถ เขาเชื่อว่าทุกคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะลิ้มลองรสชาติอาหารอันเลิศรสที่จะเป็นไก่ทอดของเขาครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ อย่างที่สองครับ คุณภาพคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ ผู้พันแซนเดอร์เขามักภูมิใจในรสชาติอาหารของเขาตลอด หรือเรื่องคุณภาพของไก่ทอด และต้องการที่จะแบ่งปันสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนครับ การควบคุมคุณภาพจึงเป็นหัวใจหลักสำคัญในการทำธุรกิจของเขาครับ เอ่อ และที่ขาดไปไม่ได้ครับ ที่ผมพูดอยู่บ่อยๆ จิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ครับ แม้ว่าจะต้องเจออุปสรรคมากมาย แต่ผู้พันแซนเดอร์ก็ไม่เคยยอมแพ้ เขานั้นได้ต่อสู้เพื่อความสำเร็จ ท้ายสุดแล้วเขาก็มีอาณาจักรไก่ทอดเป็นของตัวเอง แล้วประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ครับ อ๋อ แล้วผมมีทฤษฎีที่สนุกสนุกมาเล่าให้ฟังด้วยครับ ก่อนหน้านี้ผมบอกไปว่าเขาควักปืนออกมายิงสวนไปใช่ไหมครับคุณแซนเดอร์ จริงๆแล้วมันไม่ได้บอกว่าเป็นปืนนะครับ มันเหมือนว่าอธิบายว่าคุณแซนเดอร์นั้นได้ป้องกันตัวในการใช้ปืนเนี่ยยิง แต่เขาไม่ได้บอกว่าปืนเนี้ยเป็นปืนจริงๆหรือเปล่า ในทฤษฎีหนึ่งมันบอกไว้ว่าไม้เท้าที่คุณแซนเดอร์ถืออยู่อะเป็นปืนประดิษฐ์ครับ เป็นปืนประดิษฐ์ที่แบบควักออกมาแล้วยิงสวนไป อันนี้เป็นทฤษฎีเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นทฤษฎีสนุกๆให้กลับไปคิดเล่นกันแล้วกันครับ ถ้ามีรูปหรืออะไรที่มีคุณแซนเดอร์ถือไม้เท้าอยู่เนี่ย คิดสนุกสนุกเลย นั่นแหละ ปืนประดิษฐ์ อ่ะ แล้วก็ยังลืมไปครับ เคเอฟซี ในประเทศไทยผมไป research มานิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดคร่าวๆแล้วกันครับ เคเอฟซี เป็นร้านไก่ทอดชื่อดังที่ได้เข้ามาเปิดตัวในไทยในครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ ณ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ โดยบริษัทในเครือ เอ่อ เซ็นทรัล ซี อาร์ จี เนี่ยครับ เป็นผู้รับสิทธิ์แฟรนไชส์เป็นรายแรกครับ ทำให้คนไทยได้ลิ้มลองรสชาติไก่ทอดกรอบนอกนุ่มในเป็นครั้งแรก ต่อมาบริษัทยำแบนครับ เป็นบริษัทแม่ของ เคเอฟซี ในขณะนั้นเล็งเห็นศักยภาพและโอกาสการเติบโตของตลาดฟาสต์ฟู้ดในประเทศไทย จึงตัดสินใจเข้ามาเปิดสาขาเพิ่มครับ ทำให้ เคเอฟซี นั้นขยายครอบคลุมทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริษัทยำแบนครับ ได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ธุรกิจหันมาเน้นการขายสิทธิ์แฟรนไชส์ครับ ให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น ทำให้บริษัทยำเลสเตอรองอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทในเครือยำแบนครับ และขายแฟรนไชส์ให้กับบริษัทเลสเตอรองเดเวล็อปเมนต์จำกัด หรือ อาร์ ดี ครับ เป็นผู้รับสิทธิ์รายใหม่ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัท The คิว เอส อาร์ เอฟ Asia หรือ คิว เอส เอ ในเครือไทยเบเวอเรจครับ ก็ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว เคเอฟซี ในประเทศไทยครับ ทำให้ในปัจจุบันครับ เคเอฟซี มีแฟรนไชส์รายใหญ่หลักๆ อยู่ทั้งหมด สาม รายครับ ที่ต่างร่วมกันสร้างสรรค์และพัฒนาแบรนด์ให้เติบโตอย่างต่อเนื่องครับ เรื่องราวของ เคเอฟซี ไม่เพียงแต่เป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จครับ แต่ยังเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พันแซนเดอร์ที่ผมได้เล่าไปครับ ที่เขานั้นได้เกือบล้มเหลวมาตลอดทั้งชีวิต ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ด้วยสูตรไก่ทอดเฉพาะของเขาในวัย หกสิบห้า ปีครับ เรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าใครที่รู้สึกท้อแท้หรือล้มเหลวมาก่อน จนอยากจะหยุดสู้หรือว่าอยากจะหยุดทำไปก่อน ให้ลองนึกถึงผู้พันแซนเดอร์ดูสิครับ ที่เขาล้มเหลวมาเยอะ แต่ก็ไม่เคยที่จะหยุดทำหรือยอมแพ้ จนวันหนึ่งก็ประสบความสำเร็จและสร้างอาณาจักรไก่ทอดที่เป็น เคเอฟซี โด่งดังไปทั่วโลกครับ ผู้พันแซนเดอร์ก็พูดไว้ว่าทุกความล้มเหลวคือบันไดก้าวไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น และเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงครับ การที่ไม่ยอมแพ้และมุ่งมั่นนั้นก็สามารถทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปได้เหมือนกันครับ และมันไม่สายไปเลยครับที่เราจะเริ่มทำหรือว่าตั้งใจทำอะไรสักอย่าง ต่อให้มันไม่สำเร็จครับ การที่เราทำมันอยู่อย่างนั้น มัน จะเปลี่ยนตัวเราเองแน่นอนครับ เพราะเราเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันครับ ขอบคุณที่เข้ามาฟังเรื่องราวต่างๆ ที่ช่องเล็กๆของพวกเรานะครับ ที่ชอบพูดคุย สามารถพูดคุยหรือแนะนำเรื่องราวต่างๆ ได้ที่ในช่อง iTalk ได้เลยนะครับ เพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุก และก่อนจากลากันไปครับ อย่าลืมกดซับและกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็เหมือนผู้พันแซนเดอร์นะครับ ยังทำมันต่อไปแม้จะคนดูจะน้อยนิด ก็ขอเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวอะไรสามารถพูดคุยได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ และในวันนี้ผมขอไปก่อนละครับ ไปกินไก่ เคเอฟซี ขอบคุณครับ วู้